วุฒิสภาเปิดหารือนอกรอบเพื่อหาทางให้ประเทศไทยครั้งที่ 4 วันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 10:30 น.โดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภา นายสมชายแสวงการนายประสานมฤคพิทักษ์สวสรรหาและสวเลือกตั้งบางส่วนได้เข้าร่วมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยต่างๆในนามกลุ่มที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.ที่ห้องประชุมสิริวัฒนภักดีชั้น 11 อาคารนราธิปพงศ์ประพันธ์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า นายแพทย์รัชตะนาวินอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะประธานทปอ.พร้อมคณะตัวแทนจากมหาวิทยาลัยต่างๆอาทิมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และจากนิด้าซึ่งเข้าร่วมหารือด้วย ทั้งนี้การหารือนอกรอบครั้งนี้ยังคงเป็นการหารือในลักษณะทางลับที่ไม่เปิดให้สื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังด้วยแต่คาดการว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงซึ่งคณะทำงานแจ้งแล้วว่าจะแถลงผลการหารือต่อไป หลังจากนี้เวลา 13:30 น.วุฒิสภาก็จะเปิดหารือนอกรอบกับผู้นำเหล่าทัพหน่วยงานด้านความมั่นคงและปลัดกระทรวงที่อาคารรัฐสภา จากนั้นในเวลา 15:30 น.จะประชุมและรับฟังความคิดเห็นจากตัวแทนสมาคมสื่อมวลชนและกลุ่ม NGO สำหรับการหารือนอกรอบของวุฒิสภานัดแรกได้มีการเชิญนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นและข้อเรียกร้องกรณีการจัดตั้งสภาและรัฐบาลประชาชนโดยเสนอจัดตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญ ขณะที่การหารือนอกรอบครั้งที่ 2 มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมด้วยและเสนอแนวทางการเดินหน้าประเทศไทยด้วยการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลคนกลาง ส่วนครั้งที่ 3 เมื่อวานนี้เป็นการหารือกับองค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญพร้อมกับภาคเอกชนโดยสรุปแล้วมีข้อเสนอให้จัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลและมีข้อเสนอนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และหลังการหารือนอกรอบในวันนี้ก็มีรายงานนะคะว่าวุฒิสภาเตรียมแถลงสรุปแนวทางเพื่อเสนอเป็นทางออกประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะ